สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวบ้านขาม Channel ค่ะ วันนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ที่ตลาด บ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ มี ผู้ คอมเมนต์นะคะ ว่าสาวบ้านขามก็ว่าเปิดหน้าเปิดตาจักเทื่อแน่ก็ได้ยินแต่เสียงมื้อนี้ก็เลยมาเปิดหน้าเปิดตาให้ พี่ให้น้องได้เห็นนะคะ แต่ว่าก็ต้องสัญญากันเด้ว่าเห็นหน้ากันแล้วก็สิติดตามกันคือเก่าอย่าตกใจข่อยเด้อ <laughs> ปะค่ะเพื่อประการบ่เสียเวลาเข้าไปเบิ่งกันค่ะ
ก็เอา
ค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะเฮากะสิมาตัวแรกกันเลยค่ะ
ผมว่าขายแตะลูกก็ได้ครับ ปีกว่าขายได้2 ปีขายแต่ลูกมันก็ได้ครับ
ว้าย อ๋อ
เป็นยังไงมันจังหน่อยร้อนครับ
เอา โอ้ยเราก็ทักทายกันแห้งโพด สวัสดีค่ะ
พอดี
อ๋อมันรักมันพอดีบ่พอ งัวพอบ่นี่
บ่หัวเขาเติง
งัวพอเติงอ๋ออันนี้มันเปิดอยู่เท่าใดก็ค่ะนี่
36เปิด36ครับ
แม่ลูก
แม่ลูกครับลูกผู้
ลูกผู้ลูกจักเดือนแล้วนี่
ลูกก็ดีมัน5 เดือนนี่ครับ
อ๋อลูก5 เดือนแม่ลูก36 36นี่ ต่อรองได้บ่น้อ
ได้นิดหน่อยอยู่ครับ ก็ได้ก็จะเก็บต่อ
อ๋อ <laughs> ต่อได้ต่อจนเจ้าขี้คานต่อผลวัตตีขันเจ้าอยากต่อ <laughs> ต่อรองได้นะคะ36แม่ลูกแม่ลูกที่เท่าใดหรอคะนี่
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะคะ แม่ลูกที่สองแม่สูงอยู่ประมาณเท่าใดนี่
ประมาณ130กว่าครับ
นี่นะคะ เบิงนะคะ เครื่องเหลืองอมค่ะ แม่ลูกแล้วก็สิ อันนี้ก่อน
เครื่องผ้าเครื่อง
เครื่องผ้าเครื่องเขาเอิ้นผ้าเครื่องบ่อ๋อ เครื่องผ้าเครื่องดำแดง นี่แหละค่ะ
แม่ก็หน้าตาดีอยู่หน้าคม
แม่ละแม่หนาคมอยู่นะ
ทรงเสียงแน่
ทรงลูกอยู่นะทรงลูกแดงอยู่
งามอยู่
ลูกงามอยู่ขานำเลี้ยงเพราะว่าลูกเพิ่นกินนมซื่อๆดอก ลูกดึงนมเพิ่นไปกินยาดีเด้อค่ะนี่แห้งบ่ได้กระซ้ำข่อยสิกินใครสิบ่หยังกระซ้ำข่อยบ่หัวซ่าข่อยสิกินยาค่ะ ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
080
080 ค่ะ
011
011 ค่ะ
9374
9374 ค่ะ
ครับห้อยสิงห์สุวรรณครับ
หอยสิงห์สุวรรณส่งฟรีจากกิโลเนาะ
ร้อยโลส่งฟรีครับ
100 กิโลส่งฟรีต่อรองได้อีกต่อจนเจ้าขี้คร้านเอาต่อจนเจ้าขี้คร้านต่อข่อยสิลดบ่ลดเป็นเรื่องข่อย
ครับ
<laughs> ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ มันมาเด้อค่ะ เอามาจากโตมานี่
เอามาคมเดียวนี่แหละครับ
เอามาพร้อมเดียว36ค่ะแม่ลูกจังน้อยเลี้ยงไปจังน้อยลูกมันก็ขายได้ทุนขึ้นแล้วนี่ งัวหัวตะลูกที่สองนะจ๊ะ งัวนี่10โตลูกมันสุดจุด10กว่าโตพุ่นละ ไปต่อค่ะไปโตต่อไปนะคะ ไปตัวใดดีเนาะ นี่ตัวนี้เพิ่นคือจ้องแล้วแท้ <laughs> สาวหน่อยตัวนี้ ไป ไปต่อไปต่อไปต่อหนูเห็นนายฮ้อยผู้หนึ่งน่ะ เดี๋ยวซ้อมมึงอีพอสมชายกันนะเห็นยังนั่นน่ะนะคะ จาดแล้วกันน่ะ จาดที่พอสมชายกัน พ่อสวัสดีค่ะนางเฮ็ดหยัง อุ้ยคือดีแท้นางน้ำแน่ <laughs> ให้นางน้ำแน่ค่ะนางเอาเงินนี่นางได้เมิดมือดี
เอาตกขึ้นกันเนอะ
ครับครับครับ
แค่แต่ตัวกัน
<laughs> พ่อหัวพ่อวันนี้
บัวครับ
นี่งัวพ่อนี่
เอาไว้พ่อบ่พ่อบ่ไปเท่าใดนี่คือม่านแอ่งแปงคือมีลูกแค่
พวกนี่ขายแล้ว
อ๋อขายหมดแล้ว
อันนี้พวกมัน
ไปคมนั่น
24,000
24,000แม่ลูก
24,000
เขาเอิ้นงัวไทยบ้านเฮานี่แมันบ่นี่ งัวไทยปอกบ้านเฮาเด้เนาะพ่อ
ค่อยปอก
ตั้งกับพัฒนาได้อยู่ได้ลูกมันงามอยู่นั่น
งาม
ลูกผูดตอนนั้น
ลูก
24,000โอ้24,000นี่ต่อได้บ่
ได้อยู่แต่ติดต่อได้จักหน่อยอยู่
อ๋อต่อได้จักหน่อย24,000อ๋อพ่อนี่จังซี่เขาเอิ้นเครื่องดำบ่นี่
เครื่องดำอยู่
อ๋อดำอยู่เป็นบ่งัวไทยปอกบ้านเฮา24,000แม่ลูกแม่ลูกผูนะคะ งัวไทยเขาเอิ้นว่าไทยไทยดั้งเดิมไทยหยังก็เอิ้นไทยขี้แก่นบ่
ไทยกับมันกับไทยครับปานใดดอก
มันกับบ่ไทยคักปานใดแต่มันกับพัฒนาได้ดีลูกมัน นั่นเขาเอิ้นว่าหยัง <laughs> ลูกมันคือจังลูกกระทบอยู่เด้คือจัง
ลูกมันอันนี้อยู่
เออลูกงามอยู่
ลูกมันมีเรื่องเยอะลูกมันได้เยอะ
เออลูกได้อยู่ลูกงามอยู่เด้ส่งลูกอยู่เด้ ลูกที่เท่าใดเพิ่นเหล่านี้พอแม่
สิประมาณลูกตัวสามนี่แหละครับ
ลูกสามจ้ะ24,000ต่อรองได้อีกจ้ะพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะอุ้ยเดี๋ยวย้อนสองพอเดี๋ยวย้อนแสง
089 089 2741
089 2741
328
328พ่อยังจ้ะ
อบต.เล่ว่ากัน
อบตเลขว่าอยู่ไสพ่อ
บ้านน้องตอกแป้น
บ้านน้องตอตอกแป้นบ้านเฮาพุ่นนะน้องหัวเลี้ยงพุ่นแม่นบ่
ครับครับ ครับครับครับนั่นนะ
อ๋ออบตเลบ้านน้องตอตอกแป้นส่งฟรีจากกิโลนะพ่อ
ก็แล้วแต่จังหวะครับลงได้อยู่มีรถอยู่
แล้วแต่จังหวัดแล้วแต่คุยกัน
คุยกัน
คันคุยกันได้กับรถพออีพอแล้วมีอยู่นะคะ
ตรงนี้ครับ
พุ่นน่ะตัวนี้พอแล้วขายแล้วพ่อขายจักบาทนั่นตัวนั้น
ขาย43,000ครับ
แม่ลูกบ่
ครับ
โอ
ตอนนี้เพิ่นก็จะขายต่อกันกันมีกันไหม
้ 43,000แต่ว่าแม่เพิ่นมีลูกดอกบ่นี่คือพี่แองแปงแท้
บ่ตอนนี้พวกเจ้ากันเขาทับก็ทับครับลูกมันงามครับ
โอ้ลูกแม่นอยู่ลูกช่วงได้อยู่แม่เพิ่นก็ได้อยู่นี่ทองอ่างทองตะเภาอยู่ 43,000 แม่ลูก
ขายเพิ่นแล้ว
ขายเพิ่นแล้วอันนี้ถามเบิ่งซื่อๆเนาะถามเบิ่งราคาเนาะพอเนาะ
มีกำไรเพิ่นก็สิขาย
เพิ่นก็โอ้ยพ่อหมานตัวนี้ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อมื้อนี้เป็นยังไงตลาดเฮาขยับไปราคางัวเฮานั่น
แต่ธรรมดาอยู่กับพ่อได้ขายอยู่ครับ
โอ้พ่อได้ขายอยู่เนาะ
มานี่กับพ่อได้ขายอยู่ครับมันงัวเลี้ยงจังซี่ล่ะ
พ่อได้ขายพ่อจับพ่อบายอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับมันเกี่ยวเขาแล้วก็จะเริ่มพ่อไปแล้วล่ะครับ
เออเพราะว่าหมู่บ้านเราไปบ้านหันขึ้นรถอันในห่างแม้คันละ20 30 โตโอ้ เริ่มแล้วเนาะพ่อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อสวัสดีค่ะ ไปต่อ ไปต่ออ้อนนั่นนะเห็นแม่เพ็ญ <laughs> เล้งใส่แม่เพ็ญ แต่ว่าเห็นตัวนั้นก็งามอยู่เด้ แม่สวัสดีค่ะ เปิดไว้เท่าใดนี่แม่
เปิดไว้37
เปิดไว้37แม่แยกลูกบ่นมคือตึงๆคือแม่ท้อง แม่แยกลูก37ลูกที่เท่าใดแล้วเหรอแม่ แม่ลูกแรกโอ้หนาติดโบดมาเต็ม เบิ้งค่ะเบิ้งท้ายค่ะเบิ้งท้าย ค่ะเบิ้งหางโอ้ยเครื่องดำค่ะช่วงใดช่วงดีค่ะหนังหนาค่ะ แม่ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
061
061 168ค่ะ
8609
8609ค่ะแม่เพ็ญอาสมาศเป็นบ่ค่ะหันจำบ่ผิดค่ะแม่เพ็ญอาสมาศนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาแม่เพ็ญเราได้นะคะ งัวแม่แยกลูกค่ะงามๆค่ะหนังหนาค่ะโครงสร้างดีช่วงใดหลังตรงๆนะคะสนอกสนใจติดต่อโทรคุยราคาต่อรองเราได้นะคะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณหลายๆค่ะเอาบ่สมชายไปใส่มั้งหัน งัวตัวนี้ของผู้ใดนี่แม่คืออ้วนงามแท้
ของแม่นี่ล่ะ
เอาเปิดไว้เท่าใดนี่
ราคาเดียวกัน
อ๋อละ37,000ราคาเดียวกันเอาแล้วคืออ้วนแต่เรามีลูกคือจังใด
มันก็สมแล้วล่ะมันสิติดบ่ติด
โอ้สมแล้วแต่ว่าสิติดหรือว่าติด
มันก็บ่ทันขึ้นสมเลย
สมแล้วแต่ว่าผ่านรอบแล้วเต้ากับบ่รู้บ้านได้ตรวจเนาะว่าท่านได้รับประกันว่าสิติดหรือว่าติด37โอ้ยหนังหนาดีค่ะ ปาด ปาด เครื่องดำค่ะงวดตัวนี้งามนะคะ37แม่แล้วว่า37เป็นงัวงามๆค่ะ สวยงามค่ะ37ของงัวของแม่เพ้นคือการแม่เอามาจากโตมือนี่ซ้ำนี่บ่ อ๋อ ค่ะนี่แหละค่ะผู้ใดสนอกสนใจแม่นี่งามค่ะอ้วน เบื้องหลังตรง <laughs> หลังตรงตรงตรงปานกระดาน ตรงปานไม้บรรทัดพุ่นละ งามค่ะ37เป็นราคาพ่อฟังพ่อจับพ่อบายนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาแม่เพ้นแล้วได้ อ๋อไปทางไหนดีนี่หนูจะไปหาตัวนี้ไปค่ะไปต่อ เป็นตลาดน้อยๆดอกค่ะแต่ว่าง่วงมื้อนี้ก็หลายอยู่เด้คนพุ่นเนี่ย แสดงว่าเขาเพิ่นเกี่ยวเขาแล้วนะคะเพิ่นก็เลย มาจับมาบายเพราะ คะ <laughs> ถือคอนว่าได้ถือเลข <laughs> ถือแล้วถือคอนว่ามวนทอถือเลขได้หอยแล้วว่าว่าหัน <laughs> ก็ขึ้นได้ <laughs> พ่อสวัสดีค่ะพ่อเปิดไว้เท่าใดนี่งามค่ะแค่
เปิดไป95ครับ
ปาด แดงแดงปานไฟใหม่แดงเม็ดบักขามนะพ่อแม่นบ่
ออกแล้วหลักที่ออกไม่บักขามแล้ว <laughs> ยิงน้อยเดียวยิงน้อย
เอ้ยเดี๋ยวเบิ่งพ่วงหางด้วยค่ะเบิ่งสินั่งให้เบิ่งคักๆเลยนี่โจดขี้ดิน
ครับนกสีเต้าครับ
โจดขี้ดินกกหางโอ้ย เครื่องดำค่ะนมซีเต่าค่ะ นมซี เดี๋ยวมันต้องกลมโอ้ย ซี ค่ะเบิ่งลองน้ำไตโอ้นาง เดี๋ยวมันฟังนี่มันหย่อนแสงว่างามเดี๋ยวสิมาเปิดภาพว่าเบิ่งฟังใหม่ งามอีหลี หนาแข้งขาหนาใหญ่ลึกปืดปานงัวผูพุ่นล่ะนี่งัวแม่เด้อนี่อย่าว่างัวผูเด้อ95ค่ะงัวแม่
ผสมแล้วครับ
ผสมแล้วบ่
31แล้วครับได้15มื้อ16มื้อ
อ้าวผสม31แล้วงัวผสมแล้วนะคะนี่
ครับรอบผ่านรอบครับอีก 3มื้อ
รอผ่านรอบอีก3วันโอ้หนางามค่ะเพิ่นเป็นลูกยังนี่ค่ะ
บ่หูคือกันครับบ่มีใบครับ
อ๋อ จริงๆเพิ่นผสมงัวพันธุ์มาแหละแต่เพิ่นบ่มีใบมีหลอดเพิ่นหาบ่พอแต่จริงๆเขาก็เป็นสายพันธุ์ดีแต่เบิ่งโตเอาเนาะนี่ค่ะเหลี่ยมเบิ่งถึกแดดแห่งเหลี่ยม
ใส่บ่พอ ครับเบิ่งตัวเอาครับ
เหลี่ยมซ้ำใส่น้ำมันไว้เนาะพอเนาะ สูงประมาณเท่าไหร่นี่
อยู่45 45บวกลบเลยครับ
145บวกลบนะคะพ่อฝากเบอร์โทรนะพ่อ
081
เดี๋ยวหนู
92
เดี๋ยวพ่อมันย้อนแสงเอามาทางนี้081ค่ะ
928
928ค่ะ
1933ครับ
1933ค่ะพ่อยังเนาะค่ะ
สมานครับ
พ่อสมานง้ออยู่ไสพ่อ
อยู่สว่างคนไส้ครับ
อ๋ออยู่บ้านสว่างเฮานี่บ่
ครับ
เอาอีหลีเต
เจ้าอยู่บ้านขามไม่ดีบ่
อีหลี
ยังถามเจ้าอยู่ยโส
มือนั่นแหม่หนูเสียดายว่าหนูทายไปแล้วบัดนี้หนูนี่แหม่มัน
ลงให้
บ่กด บ่แม่นมันบ่กดคลิปมันบ่ได้
ลงให้แน่
<laughs> บัดนั้นเอาตายแล้วอ๋อพอมาพอในหอยบ้านเดียวกันนะคะนี่บ้านสมบ้านเดียวกันเด้บ้านปูบ้านยาเด้ค่ะบ้านสว่างนี่คือบ้านปูบ้านยา
บ้านเดียวกันครับ ถ้าด้วยแล้วกัน ตัวนั้นเปิด35เอาไปอยู่บ้านขามเลยมาดูเพิ่นวันนี้
เปิดเยอะเท่าไหร่ค่ะตัวนี้
เปิด35ครับตัวนี้
เปิด35นะคะตัวนี้สาวหน่อยจักเดือนแล้วเนาะนี่
อยู่ประมาณ7 เดือน6 เดือนนี่แหละ
อะ16 เดือนสาวน้อยอันนี้มีใบมีหลอดบ่นี่
บอครับบอเพื่อบ้านครับ
หัวบานๆป้าด ก็งามเด้อบัดบานก็งามเด้อ
อยู่14 15 เดือนนี่เอาเป็นมากกับเดือนอยู่ประมาณนี้9 โล
14 15 เดือนอยู่ประมาณนี้ค่ะ สูงประมาณร้อยเท่าใดนี่ค่ะ130บ่
อยู่ประมาณนั้นแหละครับ
สูง130นะคะ โอ้เครื่องดำเปิดเครื่องให้เบิ้งพร้อมขึ้นแล้วหูพร้อมรู้จังหวะกล่องนะคะ <laughs> โอ้ยสวยค่ะแดดกับฮ้อนเราละบันผู้ท้ายกับแห้งขาว ใส่หมวกก่อน <laughs> สวยๆนะคะผู้ใดสนอกสนใจนะคะสาวน้อย14 15 เดือนนี่แหละค่ะ พี่ค่ะได้ค่ะงามค่ะ ฝากเบอร์โทรไปก่อนฮือว่างหัน
ฝากแล้วครับฝากแล้วเดียวกันกับตัวใหญ่เนี่ยครับ
อ๋อฝากแล้วนะ เจ้าของเดียวกันกับตัวนี้นะคะ
คือนั่นมาหอดมากดเบิ่งจะได้บ้านขาม Channel
เห็นแล้วค่ะติดตามไป
เห็นแล้วบ่เห็นเมียเจ้าของ
ไม่เห็นบอกว่าผู้ชายว่าติด นี่แหมหนูก็ว่าถ่ายไปบัดนั้นเอ้า บ่เห็นหมดเลยเด้ของพ่อสมชายกับบ่มีจนมาเอ้าตายแล้วถ่ายไปแบบ เป็นคลิปนึงแล้วแหมแต่ว่าบ่เห็นบ่มีก็เลยว่าโอ๊ยตายเพิ่
แต่ว่าแถวบ้านเฮาก็มีคนมักงัวคือกันกับใครอยู่นั่นเหรอ
นก็สิว่าอยู่ดอกเนาะถ่ายเพิ่นแล้วก็บ่เอาลงให้จังซี่นะก็เลยว่าโอ๊ยบัดนี้หนูก็ไปอีกหนูก็ไปหาอยู่เด้หนูก็บ่เห็นไปบ่ถึกจังหวะกันนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ
นั่นล่ะไปก็ไปถามเฮียนไอ้โคโรงเรียนนี่ก็ได้
เอาเฮียนอยู่แถวของโรงเรียนบ่
นี่เฮียนหลานอยู่โรงเรียนไปถามเขายังหมาน
เฮียนพอหมานเนาะ มีคนอยากเบิ่งงัวนะคะอันนี้งัวสองตัวนี้อยู่บ้านสว่างตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่นะคะเป็นงัวบ้านเฮาเองงัวคอกเลี้ยงเนาะผู้ใดอยากเบิ่งนาคอกนะคะอยากเบิ่งนาคอกอยากเบิ่งงัวตัวเป็นๆว่าจบงามซำใดเบิ่งในกล่องก็บ่คือเห็นด้วยตานะคะ ตำนี้ยังบ่มีดอกก็ไปเบิ่งอยู่บ้านสว่างนะคะคอกพอสมานนะคะทางของโรงเรียนเลย
เออพี่มาไทยสองตัวบนน้ำนั่นนี่มันสว่างขึ้นกันเลยนี่
นี่บ่คะ อ๋องามคือกันเลยเนี่ย
ลกอีดู
โอ้ยเหลี่ยม
เอาบอกราคาเพิ่น
เหลี่ยมซ้ำๆท่าน้ำมันไว้เลยตัวนี้
ตัวนี้ก็สีว่าต้องห่วงคือกันสี
โอ้ยหนาโบดนะคะ
เอาไปเลี้ยงพี่เลี้ยง
อันนี้สาวน้อยค่ะสาวน้อย
เปิดเท่าไหร่อ่ะ
43,500
สาวน้อย43,500ค่ะตัวนี้
ตัวนี้ 8,500
อันนี้ตัวนี้สูงอยู่ประมาณ135บวกอยู่เนาะพอเนาะ
ครับนี่ตามหาบอกอยู่
135บวกอยู่ โอ้ พูดละค่ะแดงยางโชว์ค่ะรู้งานรู้กล้องเลยนะคะเห็นกล่องมาแล้วยางโชว์แสดงว่าเราเคยออกกล่องดูนะ เนี่ยค่ะ
เนื้อหนังตัวดีขาหนังหนาครับ
เนื้อหนังตัวดีขาดีคุณน่ะยางโชว์ค่ะบ่ถกบ่ถอนเด้อ
เอาไปเลี้ยงราคาต่ำๆทุนหน่อยทุนหลาย
ขันเฮาทุนบ่ทันหลายเกาซ้ำนี่แหละค่ะไปใส่ขอกไว้ข้าวเดียวกับผสมใดดอกนี้ แดงดีค่ะเนาะ ค่ะติดโบส งามงามค่ะตัวนี้สาวน้อยนะคะ อันนี้ตัวนี้เท่าใดเนาะค่ะ
28,500ครับ
28,500นี่ก็สาวน้อยสาวน้อยจักเดือนแล้วคะ
ครับ หัวโลนครับหัวโลน
9 เดือน F1
9 เดือนนิดนึง เฮ็ดเขาแล้วเนาะนี่ตัวนี้
F1 เป็น F1 ครับ
อ๋อ F1 มีใบมีหลอดบ่คะ
ไอใบส่งโจทย์อยู่ครับ
ใบทรงจดอยู่ F1 โอ้อีหยังนี่ห้อยแผลจังสีเป็นหยังนี่
โอ้ยงัวอะไรน้ำท่วมนั่นล่ะเลี้ยงบ่สมบูรณ์ครับ
โอ้งัวน้ำท่วมเนาะ
งัวน้ำท่วมมันเลี้ยงบ่ได้มันก็เลยจอยครับกันแม่นอ้วนๆขึ้นเป็นตะเบิง
เออโอ้ยเดี๋ยวนี่เพิ่นมีอันนี้อยู่ทรงใบทรงจดอยู่นี่หนูเห็นอันนี้หยังเพิ่นอยู่ข้างๆนี่
บ่เป็นหยังดอกหมูนี่ฉีดยาโรคผิวหนังเข็มเดียวก็เซา
โอ้ย <laughs> เราเตือนหนู
งัวอึดงัวอยากครับงัวเลี้ยงบ่ดีครับ
โอ้ยอันนี้ขาดน้ำเลี้ยงน้อยเดียวค่ะว่าเป็นหยังเอาไปใส่หญ้าไปขุนข้าวเดียวก็ขึ้นมาดอกนี่
น้ำท่วม
เป็นโรคผิวหนังน้ำท่วม
ฉีดยาฆ่าพยาธิยาผิวหนังใส่ ตึงๆขึ้นเลย
นะคะ
หนางามครับ
ค่ะหนาเรางามอยู่นะ
ราคาเมาก็หลายบาทแล้วครับ
ฮะนี่บ่
ราคาเมาหนังก็หลายบาทแล้ว
เมานี่1,000 <laughs> ราคาเมา1,000หนูถามมาแล้ว <laughs> ตัวนี้เดแมนบ่คะ บ่แมนแมนบ่
บอครับตัวนี้ของตัว
ฝากเบอร์โทรนะค่ะ
083ครับ
083ค่ะ
364
364ค่ะ
5091ครับ
5091ค่ะซื้อหยังเนาะจ้า
ครับ ดุกครับ
ซื้อ
ดุก
ดุกค่ะห้อยดุกค่ะงัวอยู่บ้านสว่างแม่นบ่ค่ะ
แมนครับ
งัวอยู่บ้านสว่างตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะส่งฟรีจากกิโลคะ
ทั่วประเทศครับว่าแต่ราคาใดกัน
คันส่งเรียงส่งนี่คือคันราคาถือกันส่งได้เมื่อทั่วประเทศมีรถส่งให้ค่ะ
แมน แมนครับผม
โทรมาคุยมาเว้ามาหาราคากันก่อนถืออกถือใจก็จังคอยว่าเรียงส่งเนาะ
ได้
หรือว่าผู้ใดสิไปเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มก็ได้นะคะงัวเพิ่นอยู่คันอยากเห็นโตเป็นๆงัวก็อยู่บ้านสว่างอยู่แถวทางโค้งโรงเรียนนี่ล่ะแม่นบ่
แมนครับโรงเรียนครับ
โค้งโรงเรียนไปถามจอดถามเลยโค้งโรงเรียนไปถามหาหอยดุกค่ะ ไปเบิ่งงัวโตเป็นๆได้ ค่ะนี่แหละค่ะมีหลายโตค่ะก็เป็นทีมงานเดียวกันกับพอสมานวังหันเนาะค่ะเป็นทีมงานเดียวกันนี่ล่ะงัวก็อยู่ไกลๆกันนี่ล่ะแม่นบ่ค่ะ
นี่หลายตัวครับ แมนครับแมน
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะมันมานะคะ ค่ะนี่แหละค่ะงัวงามค่ะ งัวสีดีค่ะเหลี่ยมม่องๆนี่ค่ะ ไปต่อค่ะไปต่อไปต่อ เราก็จะไปต่อ
ราคามันนั่นแหละเอามา
ตรงแมนมาหรอ
ไปต่อค่ะไปต่อ สวัสดีค่ะ เปิดไว้เท่าใดค่ะ
35,000ครับง้อน้องออกัด
50,000 ฮะ
ง้อน้องออกัดครับ
อ๋องวนของออกัส
บอกพอพันเพิ่นมัน
โอ
เอามาโซ่นะครับเพิ่นให้เพิ่นว่าให้ก็ค่าเอื้อยมาให้เพิ่นโซ่ให้แน่เพิ่นว่า
้ ได้ มือนี้เนี่ยค่ะง่วนน้องออกัสนะคะน้องออกัสไปโรงเรียนไม่ได้เห็นน้องออกัสโดนแล้ว
ครับเพิ่นอยู่จะไปแต่วันเสาร์ครับวันเสาร์วันนี้
เสาวังหันไปบ่หนูคือว่าเห็นน้อง
ไป วันเสาร์เพิ่นว่าหันคู่ไว้หยุดไป
อ๋อครู่บ่ให้หยุดน้องเรียนหนังสือเนาะค่ะก็ธรรมดาแล้วเนาะครู่บ่ให้หยุดอันนี้เปิดไว้เท่าใดก่อน
แต่เสาร์ที่มาเนี่ยไปครับ 55,000ครับประกันทอง
55ประกันทองมีใบมีหลอดสมพอได้ใบเนาะขอเบิ้งใบเบิ้งหลอดได้บ่ นี่ว่าน้องออกัสนะคะ อันนายหอยออกัสเพิ่นบ่มาเพิ่นติดภารกิจเรียนหนังสือค่ะ ให้อีพ่อมาแทน ผสม3 สิงหา65ค่ะกำหนดคลอด13 พฤษภาคม66ค่ะมีใบมีหลอด
รับประกันตรวจทองได้เลยครับ
โอ้ทองสมสติงเล่ไว้ค่ะรับประกันตรวจทองได้เลยนี่ค่ะใบหลอดครบนะคะ แม่กับโค้งสั่งดีๆงามๆโบดมาเต็มค่ะเบื้องกระดานหลัง ป๊าด พี่กับพี่หนังกับหนากระดานหลังยังมาตรงอีกตรงก็ไม่บรรทัดกับกระดานหลังงัวตัวนี้แหละค่ะ งามค่ะงาม แข้งขาใหญ่ค่ะ
เล็บงาม
เล็บกับงามเด้อค่ะเล็บกับงามแข้งขากับใหญ่นะคะ ค่ะ โอ้ค่ะ งามงามค่ะไปค่ะไปเบิ้งพอพันโอ้ยเดี๋ยวฝากเบอร์โทรก่อนเดี๋ยวสิลืม
098
098ค่ะ
822
822ค่ะ
9376
9376ค่ะ
ครับ
พ่อ
พอหนอกันครับ
พ่อน้องออกัสนะคะ เป็นงัวน้องออกัสนะคะ เพราะว่านายหอยออกัสเราบ่ว่างเรามีภารกิจเรียนหนังสือค่ะ
วันเสาร์พ่อเพิ่นอยู่
กันวันเสาร์จังสิพ่อค่ะ ไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งของน้องออกัสค่ะ ไปค่ะ ไปต่อไปต่อไปเบิ้ง โอ้ยไปเบิ้งวัวน้องออกัสนะคะ อุ้ย
นะครับ
สวัสดี
เนี่ยนี่งาม
จ้า นี่บ่เปิดไปเท่าใดล่ะพ่อ
ไป35,000ครับ
35,000ตัวนี้บ่ งัวสาวคืองัวมีลูกนี่โอ้ยควายน่ะหนูทายแตะงัว
ข้าวหมูน้อยน้ำเลย
สาวเนาะค่ะ สาวสาวพร้อมสมไปเนาะ
พร้อมแล้วครับพร้อมผสมครับ
อ๋อสาวพร้อมสมนะคะ
แต่ว่าท่านรู้กับพร้อมแล้ว
แขวบ่รุดกันเลยว่าท่านได้พร้อม พร้อมไปค่ะสมมติปกติมันต้องแขวรุดบ่มันยังสิพร้อมสม อ๋อต้องได้แขวคู่หนึงจังสิพอสมเนาะเดี๋ยวหนูขอเบิ่งกัน โอ้ สูงอยู่ประมาณเท่าใดนี่
120กว่าครับ
120กว่าเดี๋ยวหนูขอเบิ่งข้างหลังนะ บ่ต้องย่านเด้อสิถ่ายให้เบิ่งซื่อๆสิถ่ายให้ออกโซเชียลซื่อๆ แล้วย่านหนูอะเนาะ แล้วย่านมันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะเพิ่นก็ต้องตื่นต้องย่านคนแปลกหน้าเป็นธรรมดา ฝากเบอร์โทรเนาะจ้า
เนี่ยเบอร์โทรมันก็นะ
อ๋อต้องนี่ค่ะ
080
080ค่ะ
221
221ค่ะ
4301
4301ค่ะ
ห้อยหำ
ห้อยหำค่ะควายอยู่ไสค่ะ
บ้านหนองบัว
บ้านหนองบัว
น้ำคำ
น้ำคำ ตำบลน้ำคำสุวรรณภูมินี่บ่อ๋อค่ะส่งฟรีจากกิโลเนาะค่ะ
100 โลครับ
100 กิโลแต่ว่าคันสมมติว่าตกลงราคาใดก็คือไปได้ทั่วประเทศเป็นบ่ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามีรถรับส่งอยู่ผู้ใดสนอกสนใจค่ะราคาเบาๆราคาเปิดเบาๆเนี่ยค่ะก็โทรหาหอยหำเราได้เลยงามค่ะพี่แองแปง หยาก็กินดี โทรหาโทรต่อรองราคาเปิดเบาๆค่ะ เพิ่นเปิดเท่าใดก็ว่างหัน
35,000
35,000ก็ถือว่าเบานะคะราคาบ่ได้สูงราคาพ่อจับพ่อบาย เขาก็ดีค่ะ ค่ะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณค่ะขอให้มันๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงส่ำนี้นะคะมีต่อคลิป2ฝาก หนูเปิดหน้าแล้วหมูเจ้าเปิดใจนะคะ